สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านทุกคนเลยนะครับ <coughs> วันนี้ผมก็มีเหรียญนะครับ เหรียญมาให้ดูให้ชมเช่นเคยนะครับ เป็นเหรียญหลวงปู่ผางเนาะ เหรียญนี้เป็นเหรียญออกปี18นะครับ เขาบอกว่าออกปีตามประวัติแล้วว่าบอกว่าออกปี18นะครับ เป็นเหรียญ <coughs> เหรียญแจกผ้าป่านะครับ ปี18หลวงปู่ผางนะครับ เหรียญเป็นเหรียญสุดยอดประสบการณ์อีกเหรียญหนึ่งของหลวงปู่นะครับ <coughs> มีในทำเนียบนะครับ เขาก็เรียนหากันอยู่นะครับ ใช้พิมพ์บล็อกรุ่นแรกนะครับบล็อกปี เหรียญรุ่นแรกนะครับ ปี12บล็อกปี12เนาะ อันนี้ <coughs> ใช้บล็อกเดียวกันเลยนะครับ ออกปี18นะครับ สวยๆก็คือจะมี ต่างกับจากบล็อกรุ่นแรก เดี๋ยวผมจะชี้ให้ดูนะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะ ตรงปากหลวงพ่อนี่นะ เนี่ย ตรงนี้นะครับ สังเกตง่ายๆนะครับ อันนี้คือ <coughs> เหรียญ แจกผ้าป่านะครับ เหรียญแจกผ้าป่า เป็นอีกหนึ่งเหรียญนะครับ มากประสบการณ์ของหลวงปู่ผาง จิตตคุตโตนะครับ <coughs> เหรียญหลวงพ่อมีประสบการณ์มากมายนะครับ ประสบการณ์แคล้วคลาด กันศาสตราวุธเมตตามหานิยมค้าขาย โชคดีนะครับ <coughs> ชื่อเสียงท่านเลื่องลือไปทั้งในและต่างประเทศนะครับ ประสบการณ์ รถคว่ำบ้างนะฮะทหาร3จังหวัดชายแดนโดนระเบิดไม่ได้รับอันตรายนะครับ มอเตอร์ไซค์แหกโค้ง ไม่มีบาดแผลอะไรก็ประมาณนี้นะครับเนี่ย สุดยอดประสบการณ์นะครับหลวงปู่ผาง อันนี้ก็เป็นเหรียญสวยนะครับ ติดลุงมาเลยนะครับ สวยๆนะ สวยๆ เอามาให้ชมให้ดูกัน รอยจัดก็จะประมาณนี้นะครับ <coughs> เป็นรอยตัดเก่า รอยตัดยุค2000เนาะ สวยๆครับเหรียญนี้สวยๆนะ น่าใช้นะครับ น่าใช้พิมพ์เดียวกันกับเหรียญรุ่นแรกเลยเนาะ <coughs> น่าใช้มากนะครับ สวยมาก รอยตัดก็รอยตัดเก่านะ ตัดแบบนี้เลยนะครับ
พี่พอเสียงลงหน่อยลูก
แบบนี้เลยนะครับ เหรียญแจกผ้าป่านะครับ <coughs> หมอฉีดยาไม่เข้าบ้างนะครับ และประสบการณ์อีกมากมายเล่าไม่หมดนะครับ หลวงปู่เนาะ
ไปเช็ดเท้าก่อน
แต่ว่าเวลา
ไปเช็ดเท้าก่อน
จะดื่มเหล้าก็
หัว
บอก
เอา
ไม่ต้องแขวนหลวงพ่อนะครับ <laughs> หลวงพ่อไม่ชอบคนดื่มเหล้านะครับ
เช็ดเท้าไปเช็ดเท้า
หลวงปู่ผางเนาะ ธรรมชาติคมๆนะครับ เหรียญคมๆนะครับ เหรียญคม คมๆเลยนะครับพิมพ์เหมือนกันกับ <coughs> เหรียญรุ่นแรกนะครับ เหรียญรุ่นแรกเลย แต่ว่าผมสังเกตจะมี ตุ่มๆสองตุ่มอยู่ข้างๆนี้นะครับ อันนี้นะ เพิ่งสังเกตเห็นนะครับ ตรงนี้กับตรงนี้นะ
เอาหน้าออก
เหรียญโดยรวมคมๆเลยนะครับ อันนี้เป็นเหรียญสวยเนาะ เหรียญสวย
เอามามามา
ไม่ได้ใช้เลยนะ ไม่ได้ใช้เลยนะครับ
หน้าออก
ลมดำเดิมๆนะครับ อันนี้ธรรมชาติ
ยกแขนขึ้น
เก่ามากนะครับ <coughs> สังเกตหน้าหลวงพ่อนะครับ หน้าหลวงพ่อ
เออพ่อรู้สึก
คมๆนะครับ สวยๆ เป็นเหรียญน่าเก็บน่าใช้นะครับ
เอารองเท้าขึ้น
ไม่เอาหน้าไป
ก็มีหมุนเวียนในกลุ่มนะครับ
ยังแม่กินข้าวก่อน
ไม่ค่อย ก็มีบ้างนะครับ มีบ้างนะครับ ไม่ค่อยพบเจอนะครับ
มามา
<coughs> เป็นเหรียญประสบการณ์เขายิงจ่อคอเลยนะครับ เหรียญนี้ยิงจ่อคอไม่เข้านะ ช้ำๆนะ เด็กหนุ่มนะครับแขนพระรุ่นนี้ ยิงจ่อคอไม่เข้าเลยนะ <laughs> ช้ำๆนะ
นี่แขนพ่อ
โอเคครับ ขอบคุณที่รับชมรับฟังนะครับ
ฮะ
รถเดียวบ่วะ
คราวหน้ามีพระอะไรดีๆ
รถเดียวบ่แม่
จะมา
อะไรนะ
รถเดียวบ่วะ
ทำคลิปให้ดูให้ชม กดติดตามไว้ครับ ขอบคุณที่กดติดตามกด Subscribe นะครับ ขอบคุณ
อะไรนี่
ที่
เดี๋ยวมา
ดูคลิปจนจบนะครับ วันนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ